หากคุณเป็นคนคนหนึ่งที่รักการพัฒนาตนเอง อยากมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น คุณน่าจะเคยฟังเทคนิควิธีการต่างๆเหล่านี้มาบ้างแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเป็นคน 1% ที่เหนือกว่าคน 99% อยากสำเร็จต้องตั้งเป้าหมายใหญ่ จิตวิทยาที่ทำให้คุณเหนือคน อายุน้อยร้อยล้าน อยากเกษียณเร็วต้องทำยังไง วิธีนำคนอื่นเป็น 10 เท่า นี่เป็นเพียงตัวอย่างบางส่วนที่เราเจอเกลื่อนในโลกโซเชียล รวมทั้งการเข้าคอร์สต่างๆ สร้างแรงฮึกเหิม สร้างไฟและสร้างแรงบันดาลใจให้เกิดขึ้น เทคนิคเหล่านี้มันสร้างกำลังใจเป็นแรงผลักดันเราลุกมาทำบางสิ่งบางอย่าง เปลี่ยนแปลงตัวเองได้จริงและได้เยอะเลยทีเดียวนะคะ แต่กับบางคนเท่านั้นค่ะ ส่วนตัวคุณเองหรือว่าคนส่วนมากแรงผลักนี้มันช่วยคุณทำได้นานเท่าไหร่คะ เปลี่ยนได้จริงไหม เกิดผลลัพธ์สะท้อนออกมาในชีวิตจริงได้แค่ไหน แล้วทุกวันนี้คุณใช้ชีวิตยังไงคะ ส่วนใหญ่เราเองก็มุดหัวหมกมุ่นอยู่แต่ในโทรศัพท์มือถือ เสพโลกโซเชียล เห็นรับรู้ชีวิตคนอื่นเยอะเลย ส่วนมากก็จะเป็นการตั้งเป้าหมายทางโลกวัตถุ อยากสำเร็จ อยากหารายได้เสริม อยากสร้าง Passive Income อยากเกษียณเร็ว อยากรวย จากนั้นก็อวดบ้าน อวดรถ อวดโทรศัพท์มือถือ ที่ได้จากการหาเงิน หรือว่ากู้เงินตามน้ำพักน้ำแรงของเราเอง ถึงได้มีคำกล่าวที่ว่า มีคนจำนวนมากเหลือเกิน ใช้เงินที่เขาไม่มี ไปซื้อของที่เขาไม่ได้ต้องการ เพื่อเอาไปอวดคนที่เขาไม่ได้ชอบ พอสุดท้ายไอ้ที่ฟังมาทำมาพัฒนาตัวเองมาก็จบ ก็เจ็บ ก็ผิดหวัง ล้มไม่เป็นท่าซ้ำแล้วซ้ำเล่า แถมพ่วงหนี้สินมาอีกไม่รู้ตั้งเท่าไหร่ พอจะเห็นชัดขึ้นไหมคะ ว่าที่ผ่านมาคุณพุ่งตั้งเป้าหมายชีวิตไปอยู่กับโลกวัตถุมากเกินไป มันลุงลังเหลือเกินกับออปชั่นที่เราจะต้องมี แถมคุณยังไปใช้ชีวิตอยู่ในวงโคจรการแข่งขัน เปรียบเทียบ อิจฉากับคนอื่นๆอีก ซึ่งบางคนอาจจะบอกว่าฉันไม่เคยแข่งกับใคร ฉันไม่เคยอิจฉาใคร แต่ไปดูที่ผลลัพธ์ชีวิตสิคะ ผลลัพธ์ชีวิตของคุณเป็นยังไง ถ้ายังไม่ดีขึ้นเลย และยังวนเวียนอยู่แต่ในโลกโซเชียล คุณก็เป็นแบบนั้นล่ะค่ะ แต่คุณแค่ไม่รู้ตัว สิ่งที่คุณฟังคุณทำตามๆกันมาเป็นแพทเทิร์นของสังคมเนี่ย คุณเคยถามตัวเองจริงๆสักครั้งไหมคะ ว่ามันเคยทำให้คุณเนี่ยได้พบความสุขจริงแท้ ในแบบที่เป็นตัวของคุณเองจริงๆสักครั้งหรือยัง ถ้าทำตามคนอื่นแล้ว คุณยังไม่เข้าใกล้กับคำว่าสำเร็จและความสุขสักที ก็ลองกลับหลังหันมาทำตามแบบของคุณเองดูสิคะ และก่อนที่จะเริ่มก้าวแรกในแบบฉบับของคุณ คุณจะต้องไถ่ตัวเองออกจากกรอบสังคมเดิมๆ ออกจากโซเชียลสังคมการตลาดก่อน เพราะการตลาดขั้นกว่ามันไม่เคยปราณีใครค่ะ มันจะทำให้คุณอยากได้ในสิ่งที่ดีขึ้น และสิ่งที่ดีขึ้นนั้นมันไม่มีจุดสิ้นสุดหรอกค่ะ อย่าล้มเพราะมัน คุณเจ็บคุณปวดจากมันไปเรียบร้อยแล้ว คุณต้องเอาสิ่งตอบแทนจากมันกลับมา อย่าเจ็บฟรีค่ะ มันไม่มีอะไรต้องลังเลหรือว่าเสียดายที่จะออกจากสังคมเดิมๆเหล่านี้เลย แอดมินจะยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆ ตอนแอดมินซื้อโทรศัพท์เครื่องที่ใช้อยู่เมื่อ 7-8 ปีที่แล้ว ประมาณ 40,000 กว่าบาท ปัจจุบันวางขายอยู่ทั่วไปแค่ 4,900 บาทเองค่ะ และแอดมินก็ยังใช้เครื่องเดิมอยู่นะคะ เพราะมันก็ยังใช้งานได้ปกติดี แต่ถ้าคิดอีกแง่หนึ่ง ถ้าแอดมินนะคะ เอาแต่ไปวิ่งไล่ตามซื้อโทรศัพท์มือถือ ซึ่งผลิตมายังไม่เคยเห็นเครื่องที่ดีที่สุด limited ที่สุดเลยนะคะ แอดมินก็จะขาดทุนเสียเงินทิ้งเฉยๆไป 7-8 ปีเลยค่ะ แล้วแอดมินจะเอาเงินที่ไหนมาเก็บมาออมมาลงทุนต่อยอดล่ะคะ แต่ที่แอดมินทำตรงกันข้าม คือใช้เครื่องเดิมมา 7 ปี 8 ปีแล้วไม่ได้ซื้อใหม่ แสดงว่าตอนนี้แอดมินก็ต้องมีเงินเก็บคือ 40,000 บาท คูณ 8 ปีเนาะ ก็จะตกอยู่ที่ 320,000 บาท เป็นเงินเก็บอย่างน้อยที่แอดมินมีนั่นเองค่ะ มาถึงตอนนี้แล้วคุณเริ่มเปิดใจบ้างแล้วหรือยังคะ ถ้าคุณเริ่มเปิดใจแล้ว ให้คุณลองเริ่มตั้งเป้าหมายใหม่แบบนี้ค่ะ เริ่มจากจุดที่คุณอยู่ เริ่มตั้งเป้าหมายจากสิ่งที่คุณมี เริ่มจากความไม่มั่นคงทั้งหมดของคุณ เริ่มจากเล็กๆก่อน ค่อยๆทำไป ไม่ต้องกดดันตัวเอง ไม่ต้องเร่งรีบ ไม่ต้องเหมือนใคร ที่สำคัญที่สุด อย่าตั้งเป้าหมายเป็นวัตถุที่เสื่อมค่า ให้คุณเริ่มทำงานทางจิตไปพร้อมกับการใช้ชีวิตทางโลก แล้วคุณจะไม่หมดพลังค่ะ ถ้าคุณตั้งเป้าหมายเป็นวัตถุที่เสื่อมค่าไม่ว่าจะเป็นเงินรถบ้าน ของแบรนด์เนม ชีวิตคุณจะเหนื่อยหมดแรงผลักดันไปต่อ ชีวิตคุณจะสังกตายไร้เป้าหมายแน่นอน คุณเอาความภาคภูมิใจไปฝากกับวัตถุไม่ได้ เพราะต่อให้คุณพิชิตมันมาได้ มันก็จะมีสิ่งที่เหนือกว่านั้นมาอยู่ดี คุณอาจจะเคยฝันไว้ว่าคุณอยากจะมีเงิน 10 ล้าน แต่กว่าที่คุณจะมีเงิน 10 ล้าน เมื่อระยะเวลาผ่านไปนาน เงินนั้นมันอาจจะด้อยค่าไปแล้วก็ได้นะคะ 10 ล้านก็อาจจะซื้ออะไรมากไม่ได้เลย คุณอยากจะมีบ้านหรูหลังใหญ่ แต่เมื่อคุณได้รับมันแล้ว เวลาผ่านไป บ้านหรูหลังสวยหลังใหญ่ของคุณก็จะผุพัง สีลอก บ้านทรุด เก่าโทรม แล้วคุณจะไปตกเป็นทาสของสิ่งเหล่านี้ทำไม คุณอย่าเอามันมาเป็นตัวชี้วัดความรักที่คุณมีต่อตัวเองนะคะ อย่าเอามันมาเป็นตัวชี้วัดความรักที่คุณมีต่อกันและกันในครอบครัว และอย่าเอามันมาเป็นตัวบอกว่าคุณสำเร็จหรือไม่ เพราะต่อให้คุณมีเงินไปซื้อของทั้งโลกไว้กับคุณ พรุ่งนี้มันก็ผลิตขึ้นมาใหม่มากกว่าเดิมอยู่ดีค่ะ คุณเก็บไม่ไหวตามไม่ไหวหรอกค่ะ ให้คุณเปิดหูเปิดตา มองให้เห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ย คุณจะทำทุกอย่างตั้งเป้าหมายไว้ คุณจะทำมันเพื่อให้คุณเห็นคุณค่าในตัวคุณเอง คุณจะเปิดรับสิ่งใหม่ๆต่างๆมากขึ้น เพราะคุณอยากพบกับความสุขที่แท้จริง คุณจะเห็นโลกที่มันดูเหมือนจะโหดร้ายในระบบทุนนิยม เงินวัตถุ แต่คุณก็ยังสามารถเอามันเป็นเครื่องมือในการตื่นรู้ให้คุณเบิกบานอยู่กับมันได้อย่างสมดุล จะตั้งเป้าหมายอะไรก็ตาม ขอให้คุณทำงานทางจิตไปพร้อมกับการใช้ชีวิตทางโลก ทำงานทางจิตให้มาก แล้วกายภาพภายนอกทางโลกจะผ่อนคลายเองค่ะ ถ้าคุณชอบฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ